สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้ก็กลับมากันในเกม Eversoul อีกครั้งนะครับ เนื่องด้วยที่ว่าอีเวนต์ Valentine ก็เป็นด่านให้เล่นกันนะครับ ในรูปแบบคล้ายๆกับโดเกตก็ทั้งสองฝั่งเราต้องเคลียร์ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เราถึงจะจบ1 challenge ซึ่งรอบนี้เล่นได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเล่นระดับไหน ส่วนวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำด่าน stage 7นะครับสำหรับตัวทีม แล้วก็ความยากง่ายของมันอยู่ที่ตัวไหนบ้าง ไปรับชมกัน ภายในด่านก็จะแบ่งเป็นของแจ็คควิลีนแล้วก็ของรีเบคก้านะครับ โดยที่ว่าตัวอีก 4 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวหัวใจนะ สีชมพู 2 ตัว แล้วก็ตัวสีเหลืองที่ปาระเบิด แล้วก็ตัวสีฟ้าที่คอยชามใส่ให้ทีมตีกันเองนะครับ ก็เป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับสำหรับ 2 ตัวหลังก็คือสีเหลืองกับสีฟ้า เป็นไปได้คือปิดให้ไวที่สุดสำหรับ 2 ตัวนี้ ส่วนแจ็ควิลีนก็รู้หน้าที่มันอยู่แล้วเนาะตัวล้วงหลังสำหรับรอบนี้ก็หาตัวดักไว้ด้านหลังก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนของรีเบคก้าก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึง ตรงที่ว่าตัวด้านหลัง 2 ตัวเนี่ยมันอยู่แยกกันมากขึ้นเพราะเล่นหน้า 2 หลัง 3 ทำให้ตัว damage บางครั้งยิงโดนไม่หมดนะครับ ใครมีเอเดรียนก็ดีไป เพราะว่าเอเดรียนสามารถลากมาให้อยู่ใกล้ๆได้นะครับ ในด่านของแจ็ควิลีนก็เรียงตามนี้เลยนะ คือสลับตัว damage หลักจากด้านหลัง 1 มาอยู่ด้านหน้า แล้วก็เอาแทงไปอยู่ด้านหลังแทนนะครับ เพื่อรับตัวแจ็ควิลีน ส่วนเอเดรียนก็เป็นตัวดึงตัวเหลืองให้มาใกล้ๆนะครับ เพื่อจัดการให้ได้
이 앞엔 내가
당신이 얽힌 건 절대 그냥 두고 볼 수 없어요.
정의를 위해 금지를 드높여라! 결국엔 난 자신과의 싸움. 반드시.
오버드라이브 구매합니다.
이러면 안 돼. 빛이여, 성스러운 힘이여, 나에게 목표 조준 섬멸합니다.
ต่อมารอบของรีเบคก้า ทีมยังใช้ทีมเดิมนะแค่สลับเอาตัวเมฟี่ไปอยู่ด้านหลังและ ไม่มีตัวล้วง ส่วนเอเดรียนก็ยังเล็งตัวเหลืองเหมือนเดิมดึงมาแนวหน้าแล้วก็ให้เมฟี่ยิงให้ตายไวที่สุดนะครับส่วนมุมตรงนี้เนี่ยทำให้มันโดนตัวสีฟ้าด้วยบางส่วน ก็ถือเป็นการต่อ damage ไป ถ้าหากตัวเหลืองที่ผมเล็งไว้ตายทีมจะสบายขึ้นเยอะนะครับ
간다! 가자! 빛이여, 성스러운 힘을 제가
날 지켜드릴게요.
찬란한 정의를 위해 빛나라! 목표 조준 섬멸합니다. 돌격 준비!
함께해서 영광입니다.
จบไปแล้วสำหรับด่าน stage 7ของตัวอีเวนต์วาเลนไทน์รอบนี้ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ใน stage 7รอบแรกก็ไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยนะครับใช้ทีมเดิมเพิ่มเติมแค่อัพเลเวลแล้วก็อัปเกรดตัว buff ของอีเวนต์ก็ช่วยเราเยอะแล้วนะซึ่งไอ้ buff พวกนี้มันก็จะรีไปในแต่ละวันนะครับคาดว่าเป็น buff ผลบวกทั้งหมดนะก็คือบวกให้ฝั่งเราทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถ้าใครขี้เกียจจริงๆอ่ะ ลงรอบแรกเคลียร์ครั้งแรกได้แล้วก็ไปลงระดับที่ต่ำกว่าเพื่อ เคลียร์ให้ไวขึ้นในแต่ละวันก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครมีปัญหาใครมีคำถามอะไรก็มาถามใต้คลิปได้นะ ผมก็จะไล่อ่านทุกคำถาม และถ้าตอบได้ก็จะพยายามตอบให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อประโยชน์ของทุกคน <laughs> โอเคส่วนเรื่องของ ตัวละครตัวคลิปตัวละครที่ผมทำค้างเอาไว้ตอนนี้ก็มีแค่2ตัวเนาะ ก็มี plan ว่าจะทำต่อเรื่อยๆนะครับมีวางแผนไว้แล้วแหละว่าจะทำคลิปตัวไหนต่อเพียงแต่ว่าตอนนี้ ตัวเกม Blue Archive ค่อนข้างหนักหน่วงเลย <laughs> ก็เลย พักยาวไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามปรับเวลาให้ ลงคลิปให้ทันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย